ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่ KEYANG นะครับผมก็เป็นอันนี้เป็นสว่านนะครับผมสว่าน ที่ใช้ยิง สกรูนะครับผมก็ อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็ เอามาใหม่นะครับ นี่นะครับผม เป็นสว่านไร้สายนะครับผม ของ KEYANG นะครับรุ่น DD20BLA-70C นะครับผมก็เป็น สว่าน อเนกประสงค์ซึ่งเป็นแบตนะครับผม มีที่เหน็บพร้อมมีที่เหน็บมาให้เลยนะครับไม่ต้องมาติดตั้งนะครับเขามีติดตัวมาให้เลยนะครับก็จะมีแท่นชาร์จ ก็อย่างที่แค่เส้นเงี้ยบอกนะครับก็ผลิตภัณฑ์นะครับ สว่านนะครับ ที่นะครับสว่านไร้สายนะครับที่ดีนะครับต้องมีแบต2ก้อนนะครับผมและแบต2ก้อนนี่ ถ้าซื้อราคาถูกๆนะครับผมก็จะเป็น ใช้ได้ก้อนเดียวนะครับมี2ก้อนแต่มันใช้ได้ก้อนเดียวเอามาทำมะเขือพวงอะไร ก็นี่นะครับแบตมี2ก้อนต้องใช้ได้ทั้ง2ก้อนนะครับนี่ วิธีการเช็คนะครับนี่พี่นุ้ยเห็นไหม
เห็น
นะครับก็อันนี้สามารถกดเช็คได้เลยว่ามีแบตไหมนะครับแบต
ทำไมถึงต้องมีแบตสองก้อน
มีแบต2ก้อนก็เวลาทำงานไงกำลังเพลินๆไงพี่นุ้ยวันหนึ่งมี10กี่ชั่วโมงวะ
12
12ไม่ถึงไม่
แค่กลางวันดิ
ทำงาน8ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ทำงาน8ชั่วโมงนะครับก็ถ้ามันมีก้อนเดียวเนี่ยมันทำไปแค่4ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงหมดอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำต่อยังไงนะครับก็ถอดอันนี้ไปชาร์จแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็จบนะครับทำได้ทั้งวันอันนี้นะครับ18โวลต์นะครับ พลังแบตนะครับผมก็ จริงๆแล้วใช้ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับสลับกันนะครับใช้ได้24ชั่วโมงเลยนะครับก็อันนี้นะครับอันนี้มีไฟนะครับอันนี้ก็ต้องมีไฟด้วยนะครับ นี่นะครับก็ ตัวนี้นะครับก็เป็น เราจะใส่นะครับหัวแฉกนะครับก็เอาไว้พวกถอนสกรูยิงสกรูอะไรประมาณนี้ ยิงสกรูนะครับไม่ใช่สมึงนะครับสกรูนะครับก็นี่พี่นุ้ยหยิบให้นะครับแน่เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเห็นว่า อ่อนแรงนะครับนี่เราใช้เกียร์2เลย นี่นะครับก็แรงตัวนี้นะครับบิดตัวบิดนะครับตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวธรรมดานะครับตัวสกรูยิงสกรูธรรมดาแล้วก็มีตัวกระแทกด้วยนะครับนี่
อ๋อถ้าปรับได้สองอันเลยเหรอ
ถ้า ใช่มี3ระดับนะครับผมก็เป็นสว่านกระแทกด้วยนะครับ ก็อันนี้นะครับแค่แงก็จะลองใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับนี่บางคนไม่รู้นะครับ FC นะครับไม่รู้นะครับว่า สว่าน ไร้สายแบบนี้นะครับก็ มันไม่มีดอกจำปามาขันตรงนี้นะครับไม่มีนะครับก็ให้เราใช้บิดตรงนี้นะครับนี่ที่เขาทำมาหยักๆเนี่ยเขาให้จับนะครับแล้วก็บิดนะครับนี่บิดแบบนี้นะครับนี่นะครับแน่นแล้วนะครับดึงไม่ออกแล้วนะครับ นี่นะครับส่วนนะครับ แรงที่เราจะให้แรงหรือไม่แรงนะครับแรงเหวี่ยงแบบนี้นะครับให้เราบิดมาเลยถ้าจะเอาแรง นี่โคตรแรงเลยนะครับถ้าจะเอาช้าๆแบบ สไตล์แบบยิงฝ้ายิงอะไรอย่างงี้นะครับยิงฝ้าก็จะต้องไม่แรงมากแล้วเวลานั้นเขาก็มันจะเขาเรียกอะไรมันจะดูดเข้าไปเลยฟืดฟืดฟืดนะครับง่ายๆนะครับเนี่ย ช้าๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ยิงฝ้านะครับก็จะเป็นพวกงาน ทั่วไปนะครับจัดได้เลยปาดปาดปาดได้เลยนะครับเพราะว่าการยิงฝ้าเนี่ยถ้ามันยิงแรงเกินไปนะครับ
ฝ้าแตก
ฝ้ามันเป็นยิบซ้ำกระดาษนะครับก็จะทะลุเข้าไปเลยนะครับเสียงานนะครับก็อันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมถนัดเหมาะมือเลยนะครับก็เป็นของ KEYANG นะครับก็ตัวนี้นะครับมีไฟส่องสว่างด้วยเนี่ยพี่นุ้ยเห็นไหม
เห็น
บอกแล้วว่าทำได้24 ชั่วโมงแหละนะครับกลางคืนก็ทำได้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับอันนี้เป็นอันนี้หน่อยนึงนะครับอันนี้นะครับเป็นแท่นชาร์จนะครับเป็นแท่นชาร์จนะครับ ก็ อย่างที่แคสแงบอกนะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นการบอกระดับนะครับก็อันนี้แบตหมดนะครับอันนี้ชาร์จเต็มนะครับ
กำลังชาร์จ
อันนี้กำลังชาร์จนะครับอันนี้แบตหมดอันนี้ชาร์จเต็มนะครับอันนี้อะไรพี่นุ้ย
แบตอุณหภูมิร้อนไงแบตร้อน
มีความร้อนมากเกินไปนะครับผม
แล้วก็อันชาร์จไม่ได้ชาร์จไม่เข้า
อันนี้ชาร์จไม่เข้าโอเคนะครับก็ถ้าเต็มนะครับไฟจะขึ้นแสดงสถานะที่ตรงนี้นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ
มันจะร้องด้วย
ลองด้วยใช่ลองตีดตีดตีดนะครับผมนี่แค่นี้นะครับเวลาชาร์จนะครับก็ไม่ยากนะครับจะเห็นว่ามีเกี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับจับคว่ำเลยนะครับจับคว่ำนะครับแล้วก็ดันพรวดเข้าไปเลยนะครับ อ้าวไม่เข้ารูนะครับไม่เข้าร่อง นี่แค่นี้เองนะครับนี่จะเข้าร่องนะครับก็ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับนี่เข้าร่องไปแล้วนะครับแบบนี้นะครับนี่เข้าร่องไปแล้วนะครับก็เวลาจะเอาออกนะครับก็ดึงออกเฉยๆนะครับดึงออกแบบนี้เลย นะครับก็ง่ายๆนะครับก็อย่างที่แคะแซะแงะบอกมีถ่าน2ก้อนหรือมีแบต2ก้อนนี่สุดยอดเลยนะครับงานแบบนี้ก็ งานก็จะจบไวด้วยแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหากับเครื่องมือนะครับ ก็มาดูงานกันเลยนะครับว่าใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับก็นี่นะครับผม ก็เราจะใช้นะครับนี่ แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็สโลว์เลยนะครับช้าๆนะครับก็จริงๆแล้ว นี่นะครับงานแบบนี้นะครับมันต้องสโลว์นะครับส่วนนะครับถ้าอยากได้แรงๆเร็วๆนะครับ speed ไปเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่ครับผม มันก็จะออกมาตามที่เรา speed เลยนะครับเนี่ย ซึ่งอันนี้นะครับเป็นสว่านใช้ กระแทกได้ด้วยนะครับนี่ครับแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้หมุนธรรมดานะครับหมุนธรรมดานะครับกระแทกก็ต้องหันมาทางนี้นะครับ นี่นะครับจับเอาตัวค้อนนี่นะครับ ตัวเป็นรูปค้อนนะครับดันมาให้สุดนะครับให้อยู่ตรงกลางนะครับ
อยู่ตรงลูกศร
อยู่ตรงนี้นะครับแล้วลองกระแทกดูนะครับ แม่เสียงต่างอะไรไหมพี่นุ้ย
ใช่
นะครับเพราะว่ามันเป็น ระบบกระแทกนะครับก็อย่างว่า ถ้าเป็นน็อตที่มันออกไม่ได้นะครับก็จะตึกจึกจึกนะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ
อ๋อพวกน็อตพวกเป็นสนิมอะใช่ไหม
ใช่ส่วนเวลาเจาะผนังหรือว่าอะไรสว่านนะครับเอาดอกสว่านมาใส่นะครับเวลาเจาะผนังปูนนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเจาะปืดปืดปืดแล้วก็ใส่พุกนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราจะใช้ สกรูธรรมดานะครับก็จะไม่ต้องกระแทกแล้วกันนะครับ เราจะถอดสกรูนะครับตัวนี้นะครับแคะแซะแงะ ทำไปนะครับก็ เมทัลชีตนะครับก็จะมีความดังนะครับมีความดังก็จะเอาออกนะครับเอาออกมาเพื่อที่จะยิงนะครับ ยิง เขาเรียกอะไรแดบนะครับผมยิงซิลิโคนนะครับเข้าไปที่แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ เพราะว่านะครับใครที่ เอาไปทำแบบนี้นะครับก็จริงๆแล้วเขาไม่ใช้แผ่นเมทัลชีตมาติดนะครับ ก็อันนี้แคะแซะแงะก็ทำแบบ โอ้ยพี่นุ้ย ทำแบบประหยัดนะครับ
ไหนแผ่นอันไหนคือแผ่นเมทัลชีต
แผ่นเมทัลชีตคือด้านนอกนะ
อ๋อ
คือแผ่นด้านนอกนี่ไงแผ่นส้มๆเนี่ย ถ่ายให้เห็นดิ เนี่ยแผ่นเนี้ย มันดังนะครับ ก็นี่นะครับหลุดออกแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ มันดังนะครับเราจะแก้วิธีการนะครับไม่ให้ดังนะครับก็จะเป็น เราจะใช้ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป
อันนี้คือตัว
็นแดบนะครับเรียกว่าแดบแล้วกันนะครับก็อันนี้นะครับ
อะคริลิก
เป็นอะคริลิกนะครับผมเป็นอะคริลิกใช้โป๊รอยแตกรอยร้าวได้หมดนะครับยิปซัม สมาร์ทบอร์ดอะไรเงี้ย นะครับ ก็ พี่นุ้ยมีคัตเตอร์นะครับเราจะใช้นะครับนี่ มันดังนะครับนี่เราจะยิงเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ
ยิงตรงร่องมันเนี่ยเหรอ
ใช่ ยิงตรงที่ ไม่ให้ดังเนี่ย ยัดเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะช่วยได้นะครับนี่ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าด้านนี้นะครับเรานะครับจะต้อง ปิ
แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอยู่ดี
ด แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับจะช่วยลดเสียงนะครับลดเสียงกระแทกกันกระแทกแล้วกันนะครับ นี่นะครับแบบนี้ นี่นะครับถ้าคนไม่รู้นะครับก็ไม่รู้นะครับ อันนี้แคะแซะแงะก็มาบอกให้คนที่ไม่รู้แล้วกันนะครับ บอกทำไมพี่นุ้ย
เขาจะได้ไปทำตามกัน
เขาจะได้รู้ไง ง่ายๆอ่ะเป็นไง
ลองเคาะอนุเคาะอนุเคาะอนุ
คนละเสียงนะ
คนละเสียงคนละเสียง
นี่นะครับก็อันนี้นะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็เอามาฝาก FC ก็แล้วกันนะครับใครที่ ทำการค้าขายนะครับก็อันนี้เป็นวัสดุที่ ประหยัดนะครับประหยัด แล้วก็จะว่าใช้ไม่ได้นะครับมันใช้ได้นะครับแต่มันอยู่ที่เราจะเอามาทำแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับ ยิงแล้วก็อัดนะครับยิงแล้วก็นิ้วกดเลยกดเลยนะครับนี่ กดแบบนี้เลยนะครับก็จะเข้าไปอีกนะครับจะเข้าไปอีก
เข้าตามร่อง
ใช่ยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับใช้อุดได้ทั้งไม้ทั้งปูนนะครับ นี่ครับแคะแซะแงะซื้อมาจากร้านกำแพงเพชรนะครับนี่ เป็นไง
แน่นแล้วแน่นแล้ว
นะครับก็ถือว่าช่วยได้เลยนะครับนี่นะครับ ความรู้ดีๆนะครับ แคะแซะแงะเอามาฝากก็แล้วกันนะครับก็เสร็จขั้นตอนนี้นะครับ ครับแค่นี้นะครับก็ถือว่า ติดใช้ได้แล้วนะครับก็เวลารถวิ่งหรือเวลาติดเครื่องมันจะไม่ดังนะครับก็จะดังก็ดังน้อยนะครับก็นี่นะครับจากหลังจากที่ทำการนะครับยิงเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้สกรูนะครับแล้วก็ใช้สว่าน KEYANG นะครับยิงกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับแค่นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยว ช่วยจับไว้ก่อนหนึ่งแผ่นนะครับผมไม่ต้องพี่นุ้ยไม่ต้อง นี่ใช้สกรูช่วยจับไปแล้วนะครับจะเห็นว่านะครับเนี่ยมีเงานะพี่นุ้ย
เงาไฟไง
เงาไฟนะครับเนี่ยไฟตัวนี้จะยิงมาที่งานเลยนะครับ
ใช่จริงๆงาน
บางสว่านบางตัวนะครับไม่ยิงไปที่งานนะครับไม่ยิงเห็นงานนะยิงอยู่ตรงนี้นะพี่นุ้ย สว่าน เอาสว่านบางตัวกันแล้วกันนะครับ
อย่าไปบอกยี่ห้อเขาเลย
นะครับเอาบางตัวนะครับ นี่นะครับก็นี่ยิงไปเลยนะครับ เพราะมีรูอยู่แล้วนะครับก็ง่ายนะครับ
แป๊บเดียวเข้าเลย
นี่ครับก็ถ้าเรานะครับรู้จักใช้นะครับสว่านแบบนี้นะครับทนมากๆนะครับก็พี่กดนะครับก็จะอัดทั้งตัวเลยนะครับตัวมันใหญ่นะครับแต่ทุ่นนะครับของ KEYANG เนี่ยทุ่นของ KEYANG เนี่ยเขาเป็นของเกาหลีนะครับผมซึ่งเป็นสินค้าใหม่นะครับดูแบตเตอรี่ก็รู้นะครับว่าอึดนะครับ นะวิธีการถอดนะครับเนี่ยกดตรงหน้าตัวนี้นะครับแล้วก็ดึงนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็เช็คไฟได้ว่าไฟหมดหรือยังนะครับ นี่ครับแค่นี้เองนะครับไฟเต็ม3ก้อนนะครับ เวลาใส่อยู่ก็เช็คได้เหมือนกันนะครับเช็คได้นะครับเราก็กดไฟจะหมดหรือยังนะนี่แค่นี้เองนะครับก็ใช้ได้เหมาะมือนะครับผมก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝาก FC แล้วก็ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับผมก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ยิงนะครับยิงให้ตรงรูนะครับ นี่นะครับก็ยิงเข้าไปแบบนี้นะครับเราจะถอยออกนะครับเราเฮ้ยไม่ใช่รูนะครับเอาออกนี่แบบนี้นะครับนี่กดที่ตัวนี้นะครับกดนะครับจะมีทั้งสองด้านนะครับจะมีอันนี้นะครับคือเข้านะครับคือยิงเอาเข้านะครับส่วนเราจะให้ถอยออกนะครับให้มากดตรงนี้นะครับมันก็จะสลับกันไปสลับกันมานะครับนี่ครับ ก็กดข้างนี้เข้ากดข้างนี้เข้าข้างนี้ก็ถอยออกนะครับง่ายๆนะครับอยู่ที่มือเราเองนะครับอยู่ที่มือทั้งสองนิ้วนะครับ แค่นี้เองนะครับเนี่ย ก็จะกดเข้าก็ง่ายๆเลยนะครับนี่เจ้าออกนะครับเอานิ้วโป้งกดปั๊บดึงออกนะครับเจ้าเข้าเอานิ้วชี้กดเข้านะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ก็อันนี้นะครับใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ อ้าว นี่นะครับผมก็ถอดทีละชิ้นแบบนี้นะครับก็ ใช้งานได้ดีเลยนะครับนี่ นะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่มีความรู้ก็แล้วกันนะครับว่า สามารถทำได้นะครับลักษณะแบบนี้ ก็นี่นะครับแคะแซะแงะนะครับก็จะถอดให้ดูอีกนะครับ ถอดทำทั้งหมดคันนี้แหละนะครับก็จะอันนี้จะทำให้ดูแบบนี้ก่อนนะฮะ ที่ถอดทีละหน่อยนี่เพราะอะไรพี่นุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
มันจะง่ายนะครับเพราะว่าเราเก็บน็อตนะครับก็มันจะได้ไม่หายนะครับถ้าถอด ออกมาทีเดียวเลยนะครับก็จะหารูยากนะครับ กูนึกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่หมด
เหลือตัวหนึ่ง หลงตัวหนึ่ง
หลงนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็การที่เรานะครับ ถอดทีละชิ้นทีละหน่อยนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการที่พอทำเสร็จก็ยกขึ้นติดเลย นี่นะครับความดังไปไงพี่น้อย
ดังมาก
ระดับหนึ่งเลยนะ นี่นะครับ ก็ยิงอีกเหมือนเดิมนะครับ บางคนถามว่าอันนี้คืออะไรแคะแซะแงะนะครับก็บอกเลยว่าอันนี้คือ อะคริลิกใช่ไหมพี่น้อย
ใช่
หรือว่าแดบนั่นเองนะครับ ที่แคะแซะแงะพูดในคลิปว่าแดบแดบแดบ แดบก็คือ
เอาบางคนไม่เข้าใจว่า แดบกับซิลิโคนมันอันเดียวกัน
ใช่ซิลิโคนนะครับก็แคะแซะแงะจะบอกให้ซิลิโคนเนี่ย เขาเอาไว้ยิงนะครับเอาไว้ยิงกระจกนะครับ ซิลิโคนนะครับ ส่วน แดบอันนี้นะครับก็สามารถอุดไม้ได้นะครับยิงไม้ได้ยิงกระจกก็ยิงได้นะแต่กระจกอ่ะจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องตรงที่ทาสีนะครับผม จะตรงที่จะเป็นที่เราจะใช้ทาสีนะครับ มันถึงจะดีนะครับแต่เขาจะ มี สำหรับถ้าเป็นอะคริลิกนะครับมันก็จะเป็นใสๆ เป็นเขาเรียกอะไรนะ
แดบใสๆอ่ะ
ไม่ใช่ใสๆเขาเรียก ซิลิโคนนะครับ
ซิลิโคนเป็นใสๆ
ซิลิโคนเป็นใสๆเอาไว้ยิงกระจกแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างกรอบเป็นสีดำเนี่ยพี่น้อยนะครับก็จะใช้ยิงซิลิโคนนะครับส่วนถ้าเอาแดบอย่างนี้ไปยิงนะครับก็คือยิงได้ตามขอบนอกเพื่อที่จะให้ทำอะไรพี่น้อย
ทาสี
ทาสีมันจะทาติดนะครับอันนี้ทาสีติดนะครับแต่ถ้าเอาซิลิโคนมายิงรอบนอกจบเลยนะครับ
ทาสีไม่ติด
ทาก็ไม่ติดใช่มันก็หลุดมันก็ร่อนออกไปนะครับก็ขอหลอดใหม่หน่อยนี่หมดแล้ว นี่นะครับยิงแล้วก็ทำการลูดนะครับแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับอัดเข้าไปเลย นี่นะครับ นี่นะครับแค่นี้เองนะครับ ก็ นี่ครับลูดเลยนะครับ ที่ลูดนี่คือการอัดเข้าไปนะครับอัดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะพี่นุ้ยฟังนะ เป็นไง
แน่น
กับทีแรกอะนะ
ใช่
อันนี้เนียนกว่าเลยนะนี่นะครับผมก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับแอสเงะเอามาฝากกันละกัน นะครับก็อันนี้นะครับ ก็ ติดมือนะครับผม ก็สำหรับ KEYANG นะครับสว่านไร้สาย KEYANG ตัวนี้นะครับก็สว่านแบตนะครับใช้งานได้ หลากหลายนะครับผม นี่นะครับก็มีเครื่องมือนะครับที่ ทันสมัยแบบนี้นะครับอันนี้เป็นของเกาหลีนะพี่นุ้ยใช่ไหม
ใช่
KEYANG นะครับก็ผลิตภัณฑ์นะครับจากเกาหลีนะครับก็ทุ่นนะครับทุ่น
เขาเป็นทองแดงเนี่ย
ฮะ
เป็นทองแดงเนี่ย
ทุ่นตัวเนี้ยอย่างดีเลยพี่นุ้ยนะครับก็อันนี้ แค่เงี้ยก็สั่งมาก็ กำลังเหลือเฟือนะครับผม ก็ ใช้งานจริงๆเหลือๆเลยนะครับอย่างแค่เงี้ยบอกนะครับก็นะครับ นี่นะครับ เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ นี่นะครับสำหรับกล่องนะครับนี่ มีกุญแจนะครับมาล็อกได้เลยนะ
อ๋อกลัวเครื่องมือหายเงี้ยเหรอ
ใช่ล็อกได้เลยนะครับ ก็แจ๋วๆเลยนะครับนี่แบบนี้ นะครับก็ ผลิตภัณฑ์นะครับของ KEYANG นะครับตัวนี้นะครับก็แคะแซะแงะแนะนำให้อีกแล้วกันนะครับถ้าใครนะครับสนใจนะครับอยากได้นะครับก็แคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับ ไขควงหรือว่า ใส่ดอกสว่านเข้าไปนะครับก็ เป็นสว่านไร้สายนะครับผมก็ช่วยงานได้เยอะได้ดีเลยนะครับถ้าใครเห็นว่าวิธีการทำ แดบนะครับมายิงใส่แผ่นเมทัลชีทแบบนี้เพื่อลดเสียงนะครับผมก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ